เลี้ยงปลาอยากได้ปลาใหญ่ เจ็บป่วยไข้อยากได้หมอดี โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชด้วยอำนาจบุญบารมี รักษาประชาชีมีหมอดีช่วยท่านหลายคน มีหมอดีมากมายหลายคน
สวัสดีค่ะ อาจารย์ที่เคารพและน้องๆนักศึกษาปริญญาโทภาควิชาสุขศึกษาทุกท่านนะคะ นิพาเชื้อทองค่ะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้างานสุขศึกษาโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 นะคะ วันนี้ก็มีความยินดีค่ะที่ได้มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของการทำนวัตกรรม ในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยเบาหวานเพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพนะคะ ซึ่ง โดยทั่วๆไปเนี่ย คนไข้เบาหวานของโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 ของอำเภอท่าม่วงเราเนี่ยนะคะ ก็มีอยู่ประมาณ 4,000 กว่าคนนะคะ แล้วก็เข้ามารับบริการเนี่ยก็ทั้งเครือข่ายเนี่ยของอำเภอท่าม่วงเรามีด้วยกันทั้งหมด 13 รพสตนะคะ แล้วก็ 1 สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรตินะคะ ก็จะเป็นทั้งหมด 15 หน่วยบริการค่ะ คนไข้เบาหวานที่เข้ามารับบริการนะคะ ในคลินิกเบาหวานความดันของโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 ค่ะ เมื่อตรวจดูแล้วพบว่ามีผลเลือดที่ไม่สามารถที่จะควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์ได้ตามเป้าหมายนะคะ ก็จะถูกส่งเข้ามาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ห้องงานสุขศึกษาค่ะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะมีทั้งพยาบาลวิชาชีพ มีนักโภชนาการ แล้วก็มีนักวิชาการสาธารณสุขนะคะ ที่เราจะทำในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพผู้ป่วยเบาหวานด้วยกันค่ะ
ปวดหัวตัวร้อนเมื่อใดช่วยฉันได้ให้หายกังวล
ตัวที่ มีความภาคภูมิใจนะคะ ที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนในวันนี้ก็จะเป็นตัว นวัตกรรมดูผลเลือดออนไลน์ เพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ซึ่งคนไข้ที่ส่งเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีการสอนนะคะ ในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยในเรื่องของแอปพลิเคชัน LINE เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนนะคะสามารถที่จะเล่น LINE กันนะคะ เล่น LINE กันได้ทั่วๆอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าใช้นวัตกรรมตัวนี้ค่ะ ซึ่ง โชคดีค่ะที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 เราเนี่ยมีน้องเจ้าหน้าที่ IT นะคะ เป็นนักวิชาการคอมพิวเตอร์ที่เขาจะเป็นคน create ในเรื่องของตัวโปรแกรมต่างๆนะคะ ก็ได้ช่วยกันทำนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการใช้ QR code นะคะ ใช้ QR code ที่อยู่ด้านล่างมุมขวาของใบนัดเลยนะคะ ตัวนี้
หนักไข้น้อยหมอจะคอยห่วงหาทุกคน ประโยชน์ของชาวประชาสำคัญกว่าประโยชน์ส่วนต
ไม่เลือกคนจน
น
เดี๋ยวคนไข้ลองสแกนนะคะ ก็จะสแกน QR code ตรงนี้นะคะ เวลาสแกนเสร็จจะมีลิงก์เชื่อมตรงนี้นะคะ ก็กดเข้าลิงก์ไป พอเวลากดเข้าลิงก์ไปเห็นไหมคะ ว่ามันก็จะมีค่าต่างๆเลย ก็ขยายดูได้ค่ะ ขยายดูนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่ให้ดูก็จะมีค่าต่างๆนะคะ
เลือกคนจนคนมีด้วยศักดิ์ศรีเท่ากันทุกคนด้วยศักดิ์ศรีเท่ากันทุกคน
ค่ะก็จะเห็นว่าในส่วนของตัวนวัตกรรมนะคะ การดูผลเลือดออนไลน์นะคะ โดยผ่านแอปพลิเคชัน LINE เนี่ยก็จะเห็นว่าอย่างน้อยๆก็เป็นการสร้างการรับรู้นะคะ ให้คนไข้เนี่ยเขาได้รับรู้ภาวะสุขภาพของตนเองนะคะ ว่าเมื่อเขาสแกนเข้าไปเนี่ยเขาจะเห็นแล้วค่ะว่าผลเลือดของเขานะคะ มีตัวไหนที่ไม่ดีนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นการสร้างแรงจูงใจให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องปรับตัวปรับพฤติกรรมนะคะ เพื่อที่จะให้สามารถที่จะคุมผลเลือดให้ได้ตามปกติ และเมื่อเขาดูแล้วผลเลือดเขาอยู่ในเกณฑ์ปกติเขาก็จะมีกำลังใจนะคะ ที่จะ ทำพฤติกรรมนั้นให้คงอยู่ แต่ถ้าหากว่าเขาดูแล้วผลเลือดตัวไหนของเขาที่อันตรายอยู่ในเกณฑ์สีแดงสีส้มนะคะ ตัวนั้นเขาจะรู้สึกตระหนักและว่าไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ปรับไม่เปลี่ยนเนี่ยก็จะส่งผลให้ภาวะสุขภาพของเขาอาจจะเกิดในเรื่องของโรคแทรกซ้อนต่างๆที่ตามมาได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะคะในเรื่องของการสร้างกระบวนการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้กับคนไข้ NCD ผู้ป่วยเบาหวานความดันที่เขาจะให้สามารถปรับพฤติกรรม สามารถที่จะดูแลตนเองได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขคู่กับโรคเบาหวานความดันที่เขาเป็นอยู่อย่างมีความสุขนะคะ และสุดท้ายก็เชื่อว่านวัตกรรมตัวนี้นะคะ ตอนนี้ก็หลาย ๆ ที่ที่ได้ทราบมาก็สนใจที่จะอยากจะนำนวัตกรรมตัวนี้ไปใช้ด้วยนะคะ ก็คิดว่าถ้าในโอกาสต่อ ๆ ไป เราคงจะได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ ถึงตัวนวัตกรรมตัวนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ปลาอยากได้ปลาใหญ่ เจ็บป่วยไข้อยากได้หมอดี โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชด้วยอำนาจบุญบารมี